Japan All Around.
ต้อนรับกันกลับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองของเราใน Japan All Around แล้วนะคะ แล้วอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆวง 1stKizz เย้ เห็น
พวกเรา 1stKizz ค่ะ
เย้ น่ารักสดใสกันมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้มาสัมภาษณ์ที่สตูด้วยกัน แต่ก็ไม่เป็นไรเนอะ เราคุยกันผ่านออนไลน์แบบนี้ก็ได้ ให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเคเบล 1stKizz ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นาโน 1stKizz ค่ะ สวัสดีค่ะ 1stKizz ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะจ้าจ๋า 1stKizz ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวิ 1stKizz ค่ะ ไม่เจอ สวัสดีค่ะอุ้ม 1stKizz ค่ะ
เย้ ครบแล้วนะคะวันนี้ จริงๆเนี่ยน้องๆทั้งในวงมีทั้งหมดเจ็ดคนเนอะมีน้องหนึ่งคนไม่ได้มาก็คือน้อง
ค่ะ
ใช่น้องชิชาของ
มีน้องหนึ่งคนที่ไม่ได้มานะคะ ก็คือน้องชิชาค่ะชิชา
อืม
1stKizz
ได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะ นะคะใช่เพราะว่าครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนอะที่เคยมาสัมภาษณ์ด้วยกันใน J-Channel ก็เป็นครั้งที่สองแล้วแล้วก็ครั้งแรกชิชาก็มาใช่ไหม ใช
ใช่ค่ะส่วนพวกหนูตรงนี้ก็คือครั้งแรก
่ ครั้งแรกหมดเลยว้าวกำลังไม่ได้หมายกำลังจะถามเลยนะว่ามีใครที่เคยมาครั้งแรกบ้าง ก็คือครั้งแรกกันหมด
ครั้งแรกทุกคนเลยไม่มาค่ะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรมาด้วยกันครั้งแรกก็ สบายสบายชิวๆนะคะทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นจริงๆครั้งนี้เนี่ย ใช่เป็นการปรับสมาชิกใหม่เยอะมากเลยเนอะอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างถึงมารวมตัวกันได้แล้วก็ทุกคนปรับตัวกันยากไหมเพราะว่าน่าจะใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือในช่วงแรกๆนะคะก็พวกเราปรับตัวกัน ค่อนข้างง่ายเนาะแต่ว่าก็จะมีเรื่องการพูดคุยใช่ค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันจะมีสองคนที่เงียบแบบเงียบมากแทบไม่คุยกับพวกหนูเลยนั่นก็คือ
สองคนนี้
สองคนนี้ค่ะ
อ่าก็คือจ๊ะจ๋ากับเตย
ใช่
ใช่
ค่ะ
อ๋ออุ้มอุ้มอ๋ออุ้มกับเตยได้เลยค่ะ
เลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกปรับบุคลิกภาพ
ค่ะ
การร้องการเต้นการจับไมค์พวกนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะใช่
ได้เลยค่ะก็เนี่ยแหละใหม่ๆเราก็ต้องแบบปรับปรับกันไปบ้างนิดนึงเนอะแต่ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานหรอกเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่แล้วเข้ากันง่ายจะตายนะคะอยากรู้ว่าเราช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยแต่ละคนมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆทำไหมหรือว่ามีการสนใจอะไรเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่าอย่างตัวใหม่เองก่อนละกันอ่ะเล่าให้น้องๆฟังตัวใหม่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นแม่สีเรือนไม่เลยไม่เป็นแม่สีเรือนเลยนะคะตอนนี้ก็ โควิดเริ่มแบบอ่าไหนลองทำอาหารหน่อยสินั่นนู่นนี่หน่อยก็เลยอยากรู้ว่าน้องๆมีอดิเรกงานอดิเรกอะไรกันบ้าง
ค่ะ เริ่มจากอุ้มบ้าง
เออเริ่มจาก
ได้ค่ะ
อุ้มบ้าง
อุ้มก่อนเลยค่ะ
ก็แบบว่า หนูก็แบบคิดคอนเทนต์ทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
อืม
เอ่อซ้อมเล่นกีตาร์บ้างค่ะแบบว่าจะได้เล่นให้พวกพี่ๆไข่เจียวฟังเย้
อ่าเย
ใน่ ชอบนิดนึงเผื่อพี่เขาอยากรู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนไหนไหน
เฮ้ยต้องขายของเลยค่ะ
ได้ขายได้เลยเต็มที่ค่ะ
ก็ channel หนูก็ชื่อว่าอุ้มย่าค่ะ
อุ้มย่า ได้ค่ะคุณผู้ฟัง อุ้มย่าคุณผู้ฟังคนไหนนะอยากไปติดตามน้องอุ้มนะคะก็ไปตามกันได้ที่ YouTube อุ้มย่าอ่ะแล้วก็อยากรู้ว่าทำ YouTube ใช่ไหมเราอยากเล่นเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าไหนน้องอุ้ม
ช่วงนี้หนูก็แบบ
หึ
พยายามฝึกเล่นเพลงใหม่ๆอยู่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าหนูยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนื่องจากว่า คอร์ดทาบอ่ะหนูจับไม่ได้ซึ่งหนูมันสั้นอย่างเงี้ย
อืม เออเออ ไม่เข้าใจ
ก็เลยแบบว่าจับไม่ค่อยได้เท่าไหร่
จับแล้วมันบอดเนอะนิ้วเรามันเป็นผู้หญิงนิ้วเล็กน่ารักไงแล้วมีเพลงไหนแอบฝึกอยู่ไหม spoil นิดนึง ไหน spoil spoil หน่อยอยากรู้
ขอทวนคำถามอีกทีนะคะ
อ๋อไปถามว่าเรามีเพลงไหนที่แบบกำลังฝึกอยู่ไหมแบบอาจจะได้เห็นเร็วๆนี้ spoil กันนิดนึง
เพลงช่วงนี้เหรอคะหนูก็
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เล่นแบบเพลงลูกทุ่งอีสานแบบนี้
อืม
ใช่ค่ะเนื่องจากว่า หนูต้องแบบ ซ้อมที่นี่เป็นเพลงสตริงใช่ไหม
ค่ะ
ที่ที่โรงเรียนเนี่ยต้องแบบร้องเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยค่ะไม่งั้นหนูก็จะลืมไปหมดทุกอย่าง
อ่าได้เลยถือว่าเป็นการนำมาปรับใช้อ่ะไหนคนอื่นมีใครทำกิจกรรมอะไรช่วงโควิดกันบ้างคะ
ก็ เตยนะคะก็จะ เริ่มหัดเอ่อเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ
อ่า
กลับมาสเก็ตบอร์ดในเวลาว่างหรือไม่มีอะไรทำแบบนี้ค่ะ
ค่ะได้เป็นกิจกรรมฮิตอันหนึ่งที่หลายๆคนทำช่วงนี้อ่ะมาจ้าจ๋า จ้าจ๋าทำอะไรจ้า
ค่ะก็คือหนูจะเล่นกีตาร์ว่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ถ้าเกิดเป็นอะไรใหม่ๆช่วงนี้ก็หนูจะมีทำ beat เพลงอะไรเงี้ย
อ่าทำบีทเพลงเองไปอีก
ก็ เป็นเป็น
เท่มากเลย
เดี๋ยวให้จะสามารถปิดเพลงให้เรา
มีแบบ มีให้ติดตามไหมจะได้ไปติดตามบ้างเหมือนอุ้มยาเนี่ยเขาก็มีช่องนะของเธอของจ๊ะจ๋ามีอะไรบ้างเอ่ย
หนูมีเอ่อแค่ ไอ จี กับ Facebook ค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราค่อยฝากตอนจบละกันเนอะเป็นของวงใช่ไหม ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
มามินนี่จ้ามินนี่
ของหนูนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยค่ะ
อื
เพราะว่าหนูเพิ่งสอบเมื่อเมื่อวานนี้เองค่ะ
ม
ก็เลยจะเป็นการอ่านหนังสือหนัก แต่ว่าช่วงนี้หลังจากอ่านเราก็จะรู้สึกโล่งก็เลยดูซีรีส์เกาหลี
ดูซีรีส์เกาหลีวินเซนโซหรือเปล่า เออแน่นอนเลยมานาโนล่ะคะทำอะไรบ้างช่วงนี้
ของหนูนะคะก็โควิดนี้ใช่ไหมคะหนูก็ไม่มีอะไรทำหนูก็มีเรียนออนไลน์นะคะเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าเขาไม่ให้ไปโรงเรียน
อืม อ่าใช
ก็มีเรียนออนไลน์มีดูซี
่
รีส์ก็กินเยอะ
กินเยอะ
ด้วยค่ะ
จริงๆอ่ะการเรียนออนไลน์ค่ะต่อ
แล้วก็ ออกกำลังกายเพิ่มด้วย
ออกกำลังกายด้วย
ก็แบบนิดนึง
เป็นสิ่งที่พี่ใหม่ไม่เคยได้ทำเลยนะคะใหม่อ่ะอยากลองมีประสบการณ์เรียนออนไลน์บ้างพอยุคใหม่อ่ะมันยังไม่มีโควิดแล้วก็เด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้ทุกคนเรียนออนไลน์กันหมดก็เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันมาเชียร์เบลเชียร์เบล มีอะไรทำบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะคือหนูนะคะช่วงนี้ก็คือรอมหาลัยเปิดเทอมค่ะ
อืม
ก็จะมีเก็บซีรีส์เก็บหนังเก็บอนิเมะอย่างเงี้ยค่ะที่ดองไว้คือดูยาวๆไปเลยค่ะ
อ่ะ ดูยาวๆงั้นให้เชียร์เบลแนะนำดีกว่ามีแบบซีรีส์หรืออนิเมะอะไรไหมที่ดูช่วงที่ผ่านมาแบบอยากแนะนำมากๆขอหนึ่งเรื่อง
ถ้าหนึ่งเรื่องนะคะคือเป็นหนังละกันค่ะ
ได้ค่ะ
ช่วงหนูหนังผีมาก
อ่า
ดูแบบดูตลอดเลยก็จะเป็นเรื่อง
อืม
Insidious ค่ะ
อ่าดูดีนะคะ
ก็คือ
อืม
ดูหนูไล่ดูแบบ ทุกครบทุกภาคและรับรองว่า
ดีแน่นอนใช่ไหมอ่าเพื่อนๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนอยากหาหนังผีดูนะคะน้องแนะนำเรียบร้อยแล้วมีคนฟังแซวนะว่าอุ๊ยดูเมะด้วยสายอนิเมะด้วยนะมีซีรีส์แนะนำนี่ไงน้องแนะนำเรียบร้อยนะคะเป็นหนังยังไงก็ไปตามไปหาดูกันได้เนาะ
ใช้ได้เลย
แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าหลายๆคนเนี่ยมาใหม่กันหมดเลยอยากรู้ว่าถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นน่ะทุกคนอยากแบบอยากให้มีจัดกิจกรรมอะไรไหมจะเป็นอะไรได้หมดเลยนะแบบกับแฟนคลับเองจะเป็นงานแฟนมีตจะทำมินิคอนเสิร์ตหรือจะไปอิมแพคอารีนาอ่ะก็ได้หมดเลยแบบในความคิดทุกคนเลยมาว่าแบบหมดโควิดแล้วฉันจะทำกิจกรรมอะไรเป็นอย่างแรกดี
ค่ะหนูก็เคยคุยเล่นกับน้องๆอยู่นะคะว่าเราอยากจะแบบจัดเป็นแคมปิ้งเนาะ
อ่า
หมูกระทะกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ
ดูดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารัก ถ้ามีอย่าลืมชวนพี่ใหม่ไปกินนะคะไหน
ก็กองไฟ
ใช่ ครบนะแบบกินหมูกระทะไปมีคนเล่นกีตาร์ไปร้องเพลงไปเปิดหนังที่ทุกคนชอบไปอยากไปเลยอะ แต่ติดอย่างเดียวก็คืออากาศประเทศไทยไม่เหมาะกับการนั่งกินหมูกระทะกันเท่าไหร่ ร้อนมากถ้าแบบหนาวกว่านี้นะพี่ใหม่จะไปกินด้วยแน่นอนตอนนี้เราเข้าถึงเพลงกันดีกว่าเพลงเมื่อกี้ที่ใหม่เปิดไปนะคะก็ชื่อเพลงว่าจุ๊บจุ๊บเป็นซิงเกิลใหม่ของทุกคนเนอะอยากรู้ค่ะว่า ให้พูดถึงซิงเกิลนี้กันหน่อยเพราะว่าเพลงสนุกมากแล้วชุดทุกคนก็คือน่ารักมากแอบมองจากตรงนี้นะคะไหนพูดถึงเพลงนี้กันหน่อยจ้า
อ๋อ ค่ะก็เพลงของพวกเรานะคะ เพลงจุ๊บจุ๊บเพลงนี้ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมค่ะ ก็คือมีความเป็นไทยเข้าไปในเพลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างจะแหวกจากเพลงก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
อืม
ก็คือมีความโตขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกนะ
มีความแบบเป็นสาวขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็แบบเป็นผู้หญิงล้วน
ใช่ค่ะ เป็นผู้หญิงล้วนแล้วค่ะ
อ่าใช่จำได้ก่อนหน้านี้จะมีน้องผู้ชายด้วยเนอะตอนนี้กลายมาปรับลุคใหม่เป็นผู้หญิงหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทุก
แล้วก็
ค่ะ
ชื่อเพลงนะคะ ก็จะสอดคล้องกับชื่อวงด้วยค่ะ
อ่า
ที่เรา
เพิ่งเปลี่ยนมาจากตอนแรก
ค่ะ
kiss แบบ kiss เด็กเนอะอันนี้เป็น kiss แบบแซ่ดๆเป็นแบบ
ใช่ ค่ะ
kiss จุ๊บอื้ออื้ออย่างนี้เลยนะคะน่ารักเนอะน่ารักมากฟังเราก็ชอบไปมีใครชอบเนื้อเพลงท่อนไหนของตัวเองบ้างไหมแบบท่อนนี้มันมัดใจหนูมากเลยค่ะพี่ไหนดูซิมีใครอยากจะพูดมานาโนมานาโนชอบท่อนไหน
หนูหนูชอบท่อนแรกเลยค่ะซอฟห้ามไม่ฟังหนูน่ารักมันยากตรงไหนคือแบบว่าเรา
มา เออ
เราแบบคลั่งรักเขาแล้วค่ะเพราะว่าเขาแบบทำยังไงก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมาะกับคุณผู้ฟังทุกคนนะที่เป็นคนคลั่งรักนะคะยังไงก็ฟังเพลงนี้กันได้หัวใจฟูแน่นอนพูดถึงเรื่องเพลงกันไปแล้วท่าเต้นท่าเต้นก็เออสวยปังมากเลยแบบเห็นหลายฉากใน เอ็ม วี นะแบบเห็นเต้นกันแบบเต็มตัวนั่นนู่นนี่อยากให้ช่วยสอนสักนิดนึงได้ไหมสอนแบบใหม่แล้วก็แบบชาวแชทหน่อยมา
เชียร์เบลสอน
เดี๋ยวหนูหนูเอง
มามา ได้ส่งเชียร์เบลมานะคะ
ค่ะก็เอาเป็นท่าท่อนฮุกเราเนาะ
ได้ค่ะ
มือด้านขวานะคะ อยู่ที่ริมฝีปากค่ะ
อืม
อีกด้านเป็นจับเอวเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โยก
หนึ่ง
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
สะโพกไปแล้วค่ะ
โอ้โอ้โอ้ยหลังโยกเลยหลังโยกมา
จุ๊บจุ๊บ
อ่ะเออ
นี่นะคะเออเออ
เออเออ
ใช่ไหมใช่ไหม
อย่างนี้
หนู
นี่นะคะ
ช่วงนี้นะคะก็รับสดท่านิดหน่อย
ใช่ใหม่เข้าใจ
ต้องอุ้มช่วยเร็ว
มามาให้ส่งอุ้มมาช่วย
ทุกคนช่วยร้องเพลงแล้วเรามาเต้นพร้อมกัน
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะไปค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเบื่อหรือยังเธอรำคาญฉันเมื่อไรไม่บอกนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บแต่ฉันยัง
เออ
ยังมีแรงเหลือมากมายคิดถึงเธอ
เออปังมากเลยนะคะเอาจริงๆอยากให้น้องๆมานะถ้ามาเนี่ยใหม่จะเต้นตามไปแล้วนะแต่อันนี้เรา
นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
VDO Call กันอาจจะภาพ delay ไปนิดนึงเต้นตามน้องๆไม่ทันนะคะไม่เป็นไรไว้มีโอกาสวันไหนค่อยมาสอนใหม่เต้นเมื่อกี้ถ้าเต้นไปแล้วเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนมีการแบบอ่ะบิดเอวตามจูบจูบจูบพูดถึง เอ็ม วี กันหน่อยสถานที่ถ่ายทำก็สวยมากใช่ไหมแล้วก็มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ด้วยอยากรู้ว่าชอบฉากไหนกันมากที่สุดขอตัวแทนหนึ่งคนคิดว่าแบบฉากนี้เราสวยทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งคนเอาเป็นใครดี
มามินนี่มามินนี่ก็ได้ค่ะมินนี่
อ่าเป็นเอามินนี่
อ่ะเอาเอามินนี่มินนี่
มินนี่
ส่วนตัวหนูชอบฉากเอ่อ indoor นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเย็นมากๆค่ะ
อืม อ่ะ
แล้วแบบว่าเต้นมาเหนื่อยๆใช่ไหมคะก็ไปเจอแอร์แล้วก็รู้สึก
อืม
fresh สดชื่นมากเลย
และแถม
แถม
ตรงที่ถ่าย indoor ของเรานะคะข้างๆเป็นร้านชานมไข่มุก
ข้างๆก็มีร้านชานมไข่มุก
อ่าสาเหตุที่ชอบนะคะก็นอกจากแอร์จะเย็นแล้วยังมีร้านชานมไข่มุกให้เพิ่มพลัง
ค่ะ
ดีมากเลยอยากรู้ว่าแล้วระหว่างถ่ายทำเนี่ยมีเรื่องอะไรสนุกสนุกแบบอยากเมาไหมมันต้องมีอยู่แล้วแหละแบบใครขาพลิกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ไหนน้องก็มือทาบอกแล้วนะมินนี่คนเดิมนะใครอยากเมาเมาได้หมดเลยค่ะพี่ใหม่อนุญาตให้พื้นที่นี้เมาได้ เมาชิชาก็ได้นะน้องไม่อยู่
หนูมีเรื่องนึง
<laughs> มา
นี่มองอะไรกันค่ะ เขาก็โดนเมาส์ค่ะแต่หนูก็จะเมาส์อยู่ดี
ได้ค่ะเมาเลยค่ะ
เอาเป็นนี้ก่อนละกัน
อืม
ก็คือก็ปกติค่ะพวกหนูก็เช็คหน้าเช็คผมเตรียมว่าแบบเออเตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายหรือยัง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มินนี่เขาก็จะเดินมาใกล้ๆค่ะเขาก็จะบอกว่าเขาเหมือนเจนนี่แบ็คพิงค์แล้วเขาก็ปิดซ้ายปิดขวาปิดซ้าย
เออ
แล้วเขาก็ใส่แว่นนำแล้ว
อ่า เหมือนค่ะได้ได้เป็นเจนนี่แบ็คพิงในแบบ First Kiss แทนคนอื่นมีไหมมีใครอยากเมาใครอีกไหม นะ มีไหมมีไหม
ขออนุญาต มองทุกคนแล้วกัน
มา ได้เลยค่ะเออเผากันให้หมดเลย
ก็จะเป็นเรื่องประมาณว่าเราออกไปถ่าย เอ็ม
อืม
วี มันมันจะมีฉากวิ่งใช่ไหมคะที่ว่าเฮ้ยอะไรอย่างนี้ พอ
เออ
พอถึง หลังกล้องเท่านั้นแหละทุกคนก็จะวิ่งเข้าร่มค่ะหาร่ม
อ่า มันร้อนอย่างอย่างที่ไม่บอกไปอะว่าอากาศเมืองไทยอะดีทุกอย่างเลยนะยกเว้นเรื่องความร้อนไหนจ้าจ๋ามีไหมไม่รู้สึกว่าจ้าจ๋ามีอะไรในใจอยากเมา มีอะไรจะเมาหรือเปล่า หืม
หนูเพราะว่าแบบว่า แบบก็ทุกคนก็แซ่บหนูรู้แค่ทุกคนแซ่บหนูอยากเมาแค่นี้
แซบ อ่าทุกคนแซบนะคะถ้าอยากรู้ว่าแซบแค่ไหนก็ไปตามดูกันได้ใน เอ็ม วี เลยละกันโอเคเมื่อกี้
ตอนนี้นะคะ เอ็ม วี ของพวกเราใกล้จะห้าหมื่นแล้วนะคะก็ฝากทุกคนไปปั่น้วิวด้วยค่ะ
เย อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังไปปั่นวิวกันหน้าแล้วที่คุณผู้ฟังบอกเมื่อกี้ก็คือปั่นวิวแล้วอย่าลืมเปิดเสียงด้วย นี่คอมเมนต์ของเรา คุณพี่อิดของเราก็คือจองน้องๆเราหนึ่งนะคะรอน้องๆมาตัวจริงมาเมื่อกี้ถามแล้วว่าน้องชอบเพลงไหนกันชอบท่อนไหนกันแต่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ชอบท่อนแบบหลังๆเลยก็คือบอกว่าพลังความรักมีที่มีล้นใจเธออะไรอย่างเงี้ยประมาณพลังความรักที่มีล้นให้เธอนะคุณทุกคนอยากเลยเลยอยากรู้ว่าสาวๆแต่ละคนเนี่ยคิดว่าถ้าตัวเองมีพลังแห่งความรักแล้วอ่ะจะอยากเป็นแบบพลังแห่งความรักยังไง อะไรยังไงดีมาใครดีคะ มาเชเบลก็ได้น้องยิ้มเขินมาก
โอเคค่ะโอเคค่ะหนูก่อน
เชเบลยิ้มเขินมากมาไหนมีพลังอะไรบ้าง
มีความพิเศษค่ะอยากจะให้คนรอบตัวหนูค่ะไม่มีความเศร้าค่ะ
ค่ะ อ่า
อยากให้เขายิ้มเยอะๆ
ว้าว ก็คือเขินเองพูดเองมงลงไปเลยนะคะ พลังที่อยากให้คนอื่นมีความสุข ไหนมีใครอยากมีพลังอีกไหม นาโนมีไหมจ้านาโน
มีค่ะก็หนูนะคะแบบว่า
มา
คนไทยก็จะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจร้อนกันอยู่นะคะแล้วก็แบบหนูก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ
อ่าค่ะ
แบบหันมารักกันแบบว่าเราชี้นิ้วปิ้งอะไรอย่างเงี้ยหันมาแบบคุยกันดีๆเข้าใจกันนะคะไม่โกรธกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ น่ารักมากเลยเป็นพลังชีนิวนะคะทำให้แบบเสกได้ว่าจงรักฉันอะไรประมาณนี้มา คนต่อไปไล่ให้ครบทุกคนเลยดีกว่ามินนี่คะพลังอะไรดีสำหรับตัวหนู
อยากมีพลังให้ทุกคนสมหวังค่ะในทุกๆสิ่งที่มันเกี่ยวกับความรักหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตาม
อ่า โอ้ยเป็นพลังที่แบบเป็นนางฟ้ามากอ่ะ
เล่นหนักนะคะ
อยากให้ทุกคนสมหวังนะคะ เป็นอีกหนึ่งพลังที่ดีมา ต่อไปเลยค่ะ
อ่ะของหนูก็คือหนูอยากมีพลังที่แบบว่าเสกให้คนแบบคนรักได้หนูจะเสกปิ้งให้คนเนี้ยมารักหนูเลย
น่ารักพอเห็นพลังแบบนี้เรานึกถึงแบบ หนังไทยอะไรนะ ใบเฟิร์นอะใบเฟิร์นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะพูดแล้วแบบเออฉันอยากเสกให้ใครก็ได้มารักเราน่ารักมากๆเลยนะคะน้องเตยน้องอุ้มล่ะมาเตยก่อนแล้วก็ตามด้วยอุ้มเลยอยากมีพลังอะไรกันบ้าง
หนูนะคะก็อยากมีพลังเอ่อ ความรักความเมตตาค่ะเพราะว่าหนูคิดว่า
ใจดี
เชื่อมมนุษย์ให้เข้ากันได้ด้วยดีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ น่ารักมาก
แต่ธรรมะ
ค่ะก็สำหรับหนู
น้อง
หนูเนี่ยคล้ายๆที่ชบอเลยก็คือพลังแบบความคิดบวกความสุขอะไรเงี้ยค่ะมันจะได้มีความสุขเวลาดูพวกเรา
ค่ะ อ่า พลังทุกคนน่ารักหมดเลยนะมีทั้งพลังแบบอยากทำให้ทุกคนสมหวังให้มีความสุขนี่ให้แบบทุกคนมีความรักนะคะก็น่ารักน่ารักมากมีคุณผู้ฟังบอกว่าไอ้เต้าความรัก นี่ดูซิไหนคุณผู้ฟังอ่านคอมเมนต์อะไรกันบ้างบอกเลยนะคะว่า healthy นะคะวงนี้มีการแบบออกกำลังกงออกกำลังกายด้วย ใช่บอกว่าเสียดายช่วงนี้ไม่มีโอกาสออกงานเลยแต่ว่าไม่เป็นไรยังไงก็รอโควิดหมดไปนะเดี๋ยววงนี้อาจจะมีแคมปิ้งก็ได้ใครจะไปรู้นะรอรอติดตามได้เลยนะคะคุณฟังแซวว่าสมาชิกใหม่เกือบหมดวันนี้ก็เลยมาทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกันใน J-Channel นะถ้าคุณผู้ฟังชอบหรือว่าแบบว่าเออตื่นเต้นยังไงก็ไปติดตามน้องๆกันได้นะคะมาจริงๆเนี่ยใหม่ต้องบอกก่อนว่าเรามีถามคอมเมนต์ถามคำถามแฟนบะถามคำถามแฟนคลับทิ้งไว้แบบอยากจะให้สัมภาษณ์อะไรน้องๆบ้างนะคะเจอคำถามหนึ่งใหม่ชอบมากอันนี้เป็นคำถามที่จริงจังมากเลยนะอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีถ้าฟังไม่ทันเนี่ยอาจจะตอบไม่ถูก โอเคนะหนึ่งสองสามทุกคนคิดว่าไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกันคะ จริงจังจริงจัง
เราต้องไปไป search ใน Google ไหม
อันนี้หนูเคยโดนถามบ่อยมาก
อ่ามาไหนนาโนคิดว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคะ
หนูว่า หนูว่าไก่
อ่ะน้องไก่
ใช่ไก่เกิดก่อน ถ้าไม่มีไก่เราก็จะไม่มีไข่นะ
ค่ะ
แต่ถ้าไข่อะ
เพราะว่าไม่คือไก่
มันอาจจะเกิดมาจากเซลล์อะไร
อ่ะมันผลิตไข่ออกมา
อ่า
มันแล้วไก่มันเกิดยังไง
อ๋อ
เขาแบบอาจจะเกิดการทดลอง
คำถามนี้นะ
อ่า
ขึ้นมานะคะ ให้เกิดมาเป็นไก่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ถ้าถามคำถามนี้นะคะเดี๋ยวมันจะเกิดการแตกแยก
โอเคเพราะว่าไม่งั้นจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ใช้พลังวิเศษของคนในวงก่อนเลย
ไม่แต่แต่จริงๆอะใหม่ก็เชื่อเชื่อเชื่อนาโนแหละว่าไก่เกิดก่อนเพราะว่ากอไก่นำหน้าไม่รู้คิดแบบเนี้ยไว้ก่อนก็เลยสบายใจมา เป็นแบบเป็นทีมเป็นทีมนาโนค่ะวันนี้แล้วก็อยากรู้นะคะว่าอยากจะถามว่าจริงๆน้องๆเนี่ยเป็นวงไอดอลสาวแห่งโคราชใช่ไหมเราอยากจะรู้ว่ารู้จะรู้คำถามประจำจังหวัดของนครราชสีมากันหรือเปล่า คะ
รู้นะรู้นะ
คำขวัญหมายพูดเป็นคำคมเหรอ
รู้รู้ว่ารู้ว่า
คำขวัญ
แน่ใจ
แน่ใจ
มามาไหนขอ
พูดพร้อมกันไหม
เอางั้นเลยเหรอ
อ่ะ
อะไรนะ พูดพร้อมกันไหมล่ะ
เอาอะไรกันเลยเหรอ
อ่ะ อ่ะเรามาพูดคำคำขวัญกันนะคะ
อ่ะเราพูดคำขวัญอ่ะเราพูดพร้อมกัน
คำขวัญ ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเมืองหญิงย่าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดีดาดเวียง
เป๊ะมากนะคะ ที่ใหม่ฟังทันก็คือหมี่โคราชได้ยินแล้วก็คือหิวเลยจ้ะแม่ไม่สนใจอย่างอื่นแล้วอยากรู้ว่าเห็นอย่างเงี้ยใครแสบที่สุดในวงเอ่ยดูเป็นตัวจี๊ดกันหลายคนนะดูวันเนี้ยใครแบบได้อันดับหนึ่งไป ใครดี
แบบคนละแบบนะหนูว่า
อ่า
ก็คือแบบแต่ละเรื่องคนก็จะแบบต่างคนต่างแสบ
อย่างเช่นนะคะสองคนนี้ก็จะแสบแบบเงียบๆค่ะ
อ่าแสบแบบเงียบๆอืมเป็นสายดื้อเงียบนะคะเป็นคนที่แบบ
เขาแบบดื้อเงียบอ่ะ
เห็นเงียบๆแบบเนี้ยฉันก็แสบเหมือนกันใช่ไหม ใช่เลย
ดื้อตาใสหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เอางี้เอางี้ใกล้จะหมดคำถามแล้ว อยากเห็น skill การตกแฟนคลับของน้องๆแต่ละคนละกันเพราะว่าเราผ่านหน้าจออะเลยแบบน้องๆไม่ได้เจอแฟนคลับมานานให้พื้นที่ให้แบบเห็น skill
เออ
ของแต่ละคนเลยมาเรียงจากฝั่งนี้ดีกว่าเรียงจากฝั่งตัวแสบเงียบๆบ้างน้องอุ้มต้องเป็นคนแรกของเราแล้วนะคะมา
ฮะ อืม
<coughs>
ก็ หนูไม่รู้อ่ะ ยังไงอ่ะ
ยังไงก็ได้จะแบบขยิบตาทำหน้ายิ้มได้หมดอ่านี่ น่ารักนะ เป็นแมวเหมียวค่ะได้เลย นี่เขินเองจริงๆอ่ะ skill ของเราแบบนี้ก็คือน่ารักนะเป็นแบบคนขี้อายนิดๆเนอะทำอะไรเราก็เขินตัวเองแบบว่ามีแฟนคลับหลายคนที่ชอบเนี่ย แบบคุณผู้ฟังยังพิมพ์มาว่าว้าวเลยกับภาพแบบอย่างนี้นะคะมาน้องเตยน้องเตยมาพี่ใหม่ขอดู skill หน่อย
โสด รักหนูหน่อยได้ไหมคะ
ทำน่ารักแบบเนี้ยรักแน่นอนค่ะมาจ้าจ๋าจ้า มีเสียงประกอบได้นะพี่ใหม่ไม่กัด น่ารักน่ารักน่ารักเขินแหละเชื่อว่าน้องๆยังเขินอยู่ด้วยแบบไม่ได้ออกงานนานเนอะไม่ได้เจอแฟนคลับนานต้องมาทำอะไรแบบนี้อาจจะเขินนิดนึงมินนี่จ๋า มีอะไรไหมคะขอท่าหรือคำพูดประโยคอะไรก็ได้ ปิ้วปิ้วปิ้วเออ ก็คือพากย์เสียงให้น้องแล้วมานาโนนาโน
ก็ ก็ไม่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับนานนะคะ ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนนะคะ
ใจละลายไปแล้วอ่ะ อ้าวคนสุดท้ายคุณชบของเราเครียดหนักเลยนะคะ ต้องแบบคนสุดท้ายต้องปังสุดแล้วนะ
นะคะ ก็จะเป็นประมาณว่ามองก่อนค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ยิ้ม แล้วก็มานี่
อ่ะ อ่า คือจินตนาการออกเลยนะว่าแบบตอนอยู่ที่งานแล้วแบบแฟนคลับกำลังจะเดินผ่านเอ๊ะจะยังไงดีหันมาแล้วจะแบบชบมองแล้วก็ยิ้มแล้วก็กวักมือเรียกเชื่อว่า ยังไงแฟนคลับก็ต้องเดินกลับมาแน่นอนน่ารักมากคุณผู้ฟังบอกว่าโง่ย งา กันมาเต็มไปหมดอุ๊ยเขินกันหมดเลยนะคะพี่ใหม่ยังเขินเลยขนาดเป็นผู้หญิงด้วยกันเนอะน่ารักมากๆเลยนะคะเอางี้ยังไงเนี่ยการที่เราได้มาพูดคุยกันวันนี้นะก็เป็นครั้งแรกของหกคนนี้เลยแหละที่เพิ่งมาเจอกันอยากรู้ ว่าไม่ใช่ไม่ได้อยากรู้อะไรก็คือตัวใหม่อ่ะดีใจมากนะที่ได้มาคุยกับน้องๆทุกคนแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอทุกคนแบบตัวเป็นๆพี่อยากเจอมาก
หนูก็อยากเจอพี่ๆเหมือนกันค่ะมีโอกาสอยาก
ใช่ไหม เนาะมันแบบโควิดนานเกินไปแล้วนะเราต้องแบบเราต้องมาเจอกันได้แล้วนะคะก็หวังว่าถ้ามีเพลงใหม่ๆต่อไปเนี่ยยังไงก็กลับมาฝากกลับมาสัมภาษณ์ที่คลื่นของเราได้จะได้แบบลุกขึ้นเต้นตามน้องๆสักทีไม่ไหวแล้ว คุณผู้ฟังแอบแซวหน่อยด้วยนะว่าแบบใหม่เขินกับคนน่ารักทุกคนไม่ได้ อยากจะบอกคุณผู้ฟังกลับไปเหมือนกันว่าคุณผู้ฟังก็จะเขินน้องๆทุกคนไม่ได้เหมือนกันโอเคสุดท้ายนี้หมายว่าให้น้องๆเนี่ยฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามกันดีกว่าฝากผลงานก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ค่อยๆฝากช่องทางการติดตามทีละคนเลย
ได้เลยค่ะ ค่ะก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ มีชื่อเพลงว่าจุ๊บจุ๊บค่ะ แล้วก็ยังมีเพลง Wake Up กับรักใช่หรือเปล่าด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยที่ YouTube b Star Music ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเพจเพจของเราพวกเราเนาะก็คือ หนึ่ง S T K I Z Z ค่ะ ขออีกรอบขออีกรอบนึงเผื่อพี่ไม่ทัน
อ่า
หนึ่ หนึ่ง S T K I Z Z ค่ะ เป็น Facebook Fanpage นะคะ และส่วนของแต่ละคนที่เป็น ไอ จี กับ Facebook ส่วนตัวนี่ให้พิมพ์ชื่อแล้วก็ตามด้วยชื่อวงได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็คุณผู้ฟังไปติดตามน้องๆกันได้นะคะ First Kiss เนอะ Facebook ก็ หนึ่ง S T K I Z Z แล้วก็ Instagram ก็คือชื่อของน้องๆเขา แล้วก็ตามด้วยชื่อวงได้เลย ให้ฝากแทนชิชาหน่อย ชิชาไม่ได้มา
ค่ะ
อ่ะ ฝากใครก็ได้ฝากแทนชิชาหน่อย
ฝากเพจค่ะ
ค่ะ
อุ้มเป็นตัวแทนพิชา
มาแกล้งแกล้งเป็นชิชาให้หน่อยมา
ก็เลยพิชา
มาค่ะ
ก็ เป็นเบียร์
งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ใหม่เป็นชิชาเอง น้องๆ
โอเค
ก็สวัสดีค่ะ ชิชา First Kiss นะคะ ถึงวันนี้ชิชาจะไม่ได้มาก็ส่งพี่ใหม่มาไปติดตามกันได้ อะไรวันนี้ เออ ได้ โอเค โอเค งั้นตอนนี้มาปิดรายการกันดีกว่า ให้น้องๆพูด เล็กๆน้อยๆก็ได้เผื่อมีใครมีความในใจอยากจะพูดกับแฟนๆที่ดูอยู่ที่ไม่ได้เจอกันมานานตัวแทนก็ได้ค่ะ ได้หมดเลย
อ่ะแล้วทำไมมอง
ค่ะ
ใคร
อ่าอุ้มก็ได้
อ่าอุ้มมา
ค่ะก็พวกเรานะคะ 1stKizz ก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาคุยกับพี่ๆนะคะก็
ค่ะ
ฝากพวกเราไว้ใน ใจด้วยนะคะ
เย
แล้วก็แล้วก็พว้กเรามี photo set ด้วยนะคะ
อ่า มี photo set ด้วย ก็ไปสั่งซื้อติดตรงติดตามกันได้ไหมมีอะไรอีกไหม
ค่ะ
อ่า ได้เลยค่ะ มีใครอยากฝากอะไรไหม
ค่ะก็หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะ พวกเราจะเจอกันอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้เลย
อย่าลืมคิดถึงพวกเรานะคะรอวันเจอกันค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยเนาะช่วงนี้ ก็อย่าลืมแมสเจลล้างมือนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วย
ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้เวลากับเราได้มาแบบพูดคุยกันในวันนี้รอโอกาสที่จะเจอตัวจริง ๆ อยู่นะคะ ยังไงก็นั่นแหละมีโอกาสกลับมา พี่ใหม่ก็ รอดูน้องๆอยู่ตรงนี้นะคะรอติดตามเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้บ่อยๆ ได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะคะ แล้วก็ไว้เรามาคุยกันใหม่เนอะมาให้ล่ำลาบ๊ายบายแฟนคลับกันดีกว่าค่ะ ได้เลยบอกลาบอกลา บ๊ายบาย ก็ไว้เจอกันใหม่นะ คุณฟังก็ไปติดตามน้องๆได้ในแฟนเพจแล้วก็ Instagram นะคะ วันนี้เปิดเพลงนี้ไว้ให้กับ Wake Up จาก First Kiss ค่ะ
ฝันที่ไกลมากมายเหลือเกิน หากไม่เริ่มก้าวเดิน